สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคน สวัสดีตอนเช้าจ้ะทุกคน มาเบิ่งยายจันหอมเฮ็ดหยังจ้ะ ยายจันหอมสั่งอันซุปเปอร์มาจ้ะพี่น้อง สั่งมาเพิ่นเอามาส่ง มาทางออสโลค่ะพี่น้องทางในเมือง แต่ว่าเพิ่นอัดแข็งมาให้ดีดีพี่น้อง เพิ่นอัดใส่แข็งมาเท่าปานนี้บ่ทันได้ละลายอยู่ บ่แม่นสักมื้อแล้วล่ะหรือสามมื้อ สามมื้อถึงสามมื้อสี่มื้อแล้วพี่น้อง เบิ่ง น้ำแข็งยังแข็งเป๊กอยู่ บัดนี้ยายจันหอมจะมาใส่ถุง เสียมาใส่ถุงพี่น้องใส่ถุง ใส่ถุงอัดฟรีซไว้ เอาไว้ถ้ากินโดนๆยายจันหอมสั่งมา สิบโล แม่ไก่ก็สิบโลอยู่พุ่นอยู่พุ่นก็สิบโล อันนี้ก็สิบโลพี่น้อง สั่งมา สั่งมาเทื่อละหลายๆทุกคนแล้วก็เอาใส่ถุงแล้วก็อัดช่องฟรีซไว้ อัดช่องฟรีซไว้เอาเราก็เอาไว้ถ้ากิน มันเบิดเราก็จั่งค่อยสั่งอีก พี่น้องเบิ่งยายจันหอมก็สิเฮ็ดไว้จั่งซี้เนาะจ้ะ เฮ็ดไว้จั่งซี้เลยนะ ใส่ถุงไว้พี่น้อง ใส่ถุงถุงละ ถุงละถุงละถุงละส่ำว่าเราสิพอกินล่ะพี่น้องยายจันหอมสิบ่สั่ง ยายจันหอมก็มีสั่งอยู่แต่ว่ายายจันหอมบ่สั่ง ยายจันหอมก็สิกะเอา ว่าเที่ยเดียวเที่ยเดียวเนาะทุกคนนะ คันอยากได้หลายๆก็ใส่สองถุงจ้ะพี่น้อง ว่าว่าเราเฮ็ดกินเองแหมทุกคน ตู้เย็นยายจันหอมมันอยู่ทางใต้อยู่ใต้ล่าง ถังบักใหญ่แบบพี่น้องส่ำมัน ส่ำมัน ห้วย ส่ำบักใหญ่พู้นแหล้วพี่น้อง มีหยังก็ยัดใส่ช่องฟรีซไว้อยู่นี่ก็มีแต่กินของอัดฟรีซพี่น้อง คันแม่นของสดสดก็ก็มีอยู่แต่ว่าก็ส่วนมาก ส่วนมากจั่งซี้ล่ะจ้ะทุกคน จั่งซี้ มาใส่ถุงไว้ สิบกิโล สั่งมาแต่ละเที่ยนี่ แม่ไก่พาแซ่บเลาก็ สั่งนำกันล่ะจ้ะแม่กับลูกก็สั่งนำกัน สั่งมาใส่กล่องเดียวกันจั่งซี้พี่น้อง แม่ไก่เลาก็สั่งสิบกิโล ยายจันหอมก็สั่งสิบกิโลจั่งซี้พี่น้องแล้วก็ หมู่ หมู่ อั่นหมู่สาวไก่ล่ะหมู่แม่ไก่พาแซ่บล่ะเพิ่นเพิ่นรู้จักหม้องสั่ง เพิ่นสั่งมาให้ของเพิ่นก็เพิ่นก็กินคือกันเนาะจ้ะทุกคน เพิ่นก็กินคือกัน เพิ่นก็กินคือจั่งซี้ล่ะพี่น้องยามอั่นจั่งซื้อปลาจั่งซี้จั่งปลาจั่งซี้ยายจันหอมก็ซื้อมาจั่งเนื้อจั่ง เนื้อสัตว์ยายจันหอมก็สิไปอยู่วันจันทร์วันจันทร์ยายจันหอมสิไปซื้อเนื้อจ้ะพี่น้อง สิไปซื้อเนื้อมาซื้อซื้อเที่ยหนึ่ง ซื้อเทื่อละหลายๆกิโลน่ะพี่น้องแล้วก็มาอัดฟรีซไว้ ยามเราสิกินจั่งซี้ อยู่นี่มันหนาวเนาะแต่เบิ่งยายจันหอมใส่เสื้อจ้ะขนาดหน้าร้อนเด้พี่น้อง หน้าร้อนเจ้าออกไปข้างนอกนี่เจ้าขนาดว่าข้อยอยู่ในบ้านเด้ ข้อยยังใส่เสื้อใส่เสื้อกันหนาวพี่น้อง เพราะว่ามันหนาว มัน มัน มันบ่มีโอกาสโมเมนต์แบบว่าสิร้อนร้อนคือเมืองไทยเราเหงื่อแตกเหงื่อแตนเนาะ ว้ายไปเมืองไทยยายจันหอมตุ้มเอิกพู้นแหล้วพี่น้อง <laughs> มันร้อน มันร้อนหลาย มันร้อน บัดนี้ยามเราเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นหรือว่าเราต้มยำมันก็กินได้หลายหลายเมนูคนไทยเรา คนไทยเราผู้เพิ่นกินเพิ่นก็ผู้เพิ่นกินก็ เพิ่นก็มักคือยายจันหอมนี่ล่ะจ้ะ มันสะอาดเดะพี่น้องสะอาดสะอาดเบิ่งแหน่ สะอาดเดะ เพิ่นเฮ็ดมาอัดน้ำแข็งมาให้เราแข็งเป๊ก ขนาดว่าเราสิเอามาใส่ถุงนี่ยังบ่ทันได้เซาแข็งเดะมีน้ำแข็งเดะพี่น้อง อืม ยายจันหอมก็สิมาเฮ็ด เฮ็ดเป็นถุงไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะทุกคนเฮ็ดเป็นถุงไว้จั่งซี้ แล้วก็ไปอัดฟรีซไว้ เบิ่งแหน่พี่น้องมันแข็ง อืม เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่มันแข็ง เป็นน้ำแข็ง สดดีดีทุกคนสดดีคัก มื้อนี้แม่ไก่เลาก็สิมา เลาว่าเลาสิมาเอามื้อนี้ล่ะของเลาแต่ว่าก็สิใส่ถุงอัดช่องฟรีซไว้ให้เลาคือเก่า ใส่ถุงไว้ให้เลาอ้อมป้อมไว้ เลาก็ทีนี้ทีนี้มา <laughs> เลาก็สิไปซุปเปอร์ <laughs> ซุปเปอร์ตีนให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า อืม เออต้องเคาะ ต้องเคาะตัวทุกคนมันเป็นน้ำแข็ง สิสู้สากได้บ่ล่ะพี่น้อง งัดอีหลีเดะบ่แม่นงัดอีหลีเดะนี่งัดอีหลี มันเป็นน้ำแข็งมาจ้ะทุกคน สิบกิโลก็บ่ได้หลายเดะพี่น้อง สิบกิโลก็บ่ได้หลายเดะยายจันหอมว่าบ่หลายเดะสิบกิโลบ่หลาย ส่ำนี้ คันแม่นไปซื้อเนื้อจั่งซี้คันไปซื้อเนื้อซื้อหยัง จั่งซี้ซื้อกระดูกจั่งซี้พี่น้อง มันมันบ่ อันเราไปซื้อสดสดเลยเดะบ่มีน้ำแข็งจ้ะพี่น้องบ่มีน้ำแข็งเราไปซื้อสดสดเลย ซื้อสดสดมาเลยค่ะเป็นน้ำแข็งเป็นแผ่นเลยค่ะ ซุปียายจันหอมสั่งอัน อันนั้นไหมพี่น้อง ปูปูขนมปังนะ มาไว้หาตะกี้สมัยตะกี้ยายจันหอมเป็นแม่หม้ายเนาะ สั่งมาแช่ตู้เย็นใหญ่ๆไว้ยายจันหอมอยู่บ้าน อยู่อันมันดันเด้ตะกี้ หมู่บ้านยายจันหอมน่ะชื่อว่าหมู่บ้านมันดัน อันนี้ยายจันหอมก็ไปอยู่กับแม่ไก่ แม่อันแม่ยายหอมย้านผีหลอก ยายอันตาเราตายเนาะตาผู้เก่าเนาะ ไปอยู่กับแม่ไก่ ลองดูพี่น้อง เป็นไดเป็นไดเป็นได หม้อหนึ่งจั่งซี้คันยายจันหอมเฮ็ดไว้ถ้ากินโดนโดนน้ำยาขนมเส้นยายจันหอมเฮ็ดไว้โดนโดนเนาะพี่น้อง คันเฮ็ดไว้โดนโดนจั่งซี้ยายจันหอมก็เอามาใส่สองถุงก็แล้วแต่เราสิใส่นะพี่น้อง ยายจันหอมก็กินบ่ได้โดนดอก ถุงก็แม่นถุงอัดฟรีซเด้พี่น้อง นี่แหละจ้ะทุกคนวิถีชีวิตคนอยู่ต่างประเทศ มันบ่มีของสดสดกินคือจั่งอยู่บ้านเราดอกจ้ะ มีแต่จั่งซี้ล่ะ มีแต่อัด มีแต่อัดแข็งมาจั่งซี้ล่ะจ้ะทุกคน ของพวกนี้ก็มาตั้งแต่ เมืองไทยเราเนาะ ผู้สั่งมาก็สั่งมาหรือว่าอยู่ไสล่ะยายจันหอมก็บ่รู้ดอก รู้แต่ว่า อั่น ไปซื้อกินโลดแหมพี่น้องก็บ่รู้ว่ามันมาจากไส เรามาแล้วเราก็ เราสิกินเราก็ล้างดีดี เราก็ล้างดีดีเนาะพี่น้อง เราก็ล้างดีดี แล้วเราสิกินเราก็แต่ว่าล้างน้ำส้มแต่ว่าลวก น้ำถิ้มซะก่อนพู้นล่ะพี่น้องจั่งค่อยสิกินได้ เก็บใส่เก็บใส่โลด บ่ต้องสั่ง เพิ่นว่าสิบกิโลก็สิบกิโล ของแม่ไก่ก็สิบกิโล พากันสั่งหลายเที่ยหลายหลายหลายจั่งซี้ล่ะพี่น้องคันสิไปซื้อร้านไทย ร้านไทยถุงหนึ่งกิโลหนึ่งก็ เอ้าว่ามันเป็นร้อยพู้นติทุกคนข้อยก็บ่รู้เนาะ ว่ามันเป็นร้อย ถุงเอาถุงส่ำนี้พี่น้อง ถุงส่ำนี้ ก็เทิงน้ำของน้ำแข็งเนาะสิบกิโลก็ได้ เย็นเด้เนี่ยเย็นมือเลยเนี่ยทุกคนเย็นมือเลย แง่แน่หน่อยเนี่ย แง่แน่หน่อยเนี่ย ไป วันนี้กัน <coughs> ยายจันหอมสิไปเมืองไทยจังซี้ ยายจันหอมสิบ่ซื้อของ ของกินประมาณจัก สองเดือนหรือสามเดือนคือบ่ซื้อหยังเด้อแล้วก็เก็บของเก่าในตู้เย็นกินพี่น้อง แล้วก็ยายจันหอมไปเทื่อละสองเดือนเนาะยายจันหอมก็พ่อใหญ่เลาเนาะเนาะเลาบ่กินนำเนาะ วันนี้ยายจันหอมก็ ล้างตู้เย็น ยายจันหอมกลับมายายจันหอมก็มาซื้อใส่ใหม่จั่งซี้ล่ะทุกคน เพราะว่ากินใหม่ใหม่จั่งซี้นะ แต่ว่าเราสิโละตู้เย็นจั่งซี้เราก็บ่ต้องซื้อกับข้าวมาใส่ ประมาณสองเดือนหรือสามเดือนค่ะ ห่างเที่ยหลายกว่านั้น เที่ยหลายกว่านั้นพี่น้อง แดดพี่น้องแดดส่องตายายจันหอมแดด ตะเว็นหาตะขึ้น ตะเว็นหาตะขึ้นทุกคน ได้หลายอยู่เด้พี่น้องได้หลายอยู่เด้ ได้หลายอยู่ สาม หก ได้เก้าถุงพี่น้องว้ายได้เก้าถุงอยู่เด้นี่แหม ว่าแม่นถุงละเป็นโลพุ่นติโอ้ย ถุงละเป็นโลอยู่เด้นี่โลอยู่เด้นี่ โอ้ยเพิ่นสั่งมาให้สิบเป๊ะเลยพี่น้องเอ้ย ได้สิบถุงอยู่ขนาดยายจันหอมบ่ได้อั่น สั่งเด้นี่ ยายจันหอมจับยัดใส่ถุงเลย เพิ่นก็สิ เฮ็ดอัน นั่นกับลูกค้าอยู่ดอกเนาะพี่น้องเพราะว่าเคยสั่งเพิ่นประจำ เพิ่นก็บ่นั่นลูกค้าเด้นี่เจ้านี่เพิ่นดีเด้นี่ หาลางเจ้าว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ขาดแต่ละเป็นกิโล อันนี้เต็มเป๊ะเลยพี่น้องฮอดสิเกินถุงแล้วเด้นี่ ยายจันหอมใส่หลายๆก่อนอันถุงนี่ ยายจันหอมสิเอามาเฮ็ดพอดียายจันหอมสิเฮ็ดน้ำยาขนมจีนพอดี ใส่เต็มหม้อกอกโลดพี่น้อง เพราะว่ายายจันหอมสิเฮ็ดมื้อนี้ล่ะจับ พี่น้อง ได้ได้สิบถุงถุงนี้ใหญ่กว่าหมู่พี่น้องถุงนี้คือสิสองโลคือโลครึ่งนี่ล่ะถุงนี้ อืม อืมพี่น้อง ได้ สาม หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอามาคือนับหลายเที่ยติพี่น้อง <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบได้สิบถุงพอดีทุกคน ได้สิบถุงพอดี นี่ล่ะก็เลยหอมก็จะไปทิ้ง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่รับชมยายจันหอมขอกดแชร์กดไลค์กดหัวใจให้ยายจันหอมแหน่เด้อจ้าคลิปนี้ยายจันหอมก็มา มาพามาเบิ่งซุปเปอร์เนาะจ้ะซุปเปอร์ตีนไก่ <laughs> ยายจันหอมสั่งมาน่ะจ้ะ ยายจันหอมก็ ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่เป็นกำลังแรงใจให้ยายจันหอมทุกอย่างเทิง เทิงไลฟ์สดเทิงคลิป กำลังใจนี่ล้นหลามคักแน่พี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า